ค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำใบปลิวใน Publisher นะคะ ให้เราเข้าไปที่ Microsoft Office แล้วก็ Microsoft Office Publisher นะคะ ให้เราเข้าไปที่ใบปลิว ใบปลิวจะมีหลายรูปแบบให้เราเลือกนะคะ ให้เราเข้าไปที่กรอบรูปถ่ายค่ะ แล้วคลิกที่สร้าง เปลี่ยนตัวหนังสือ เปลี่ยนอะไรได้ตามต้องการนะคะ เปลี่ยนขนาดตัวอักษร การทำ Publisher เราต้อง การทำใบปลิวใน Publisher นะคะ เราต้องเปลี่ยนตัวขนาดหนังสือให้ใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วก็การเพิ่มรูปภาพให้เราเข้าไปที่แทรกค่ะ รูปภาพ แล้วก็ จากแฟ้มนะคะ ให้เราเลือกรูปเลยค่ะ แล้วเราก็ ตัดตำแหน่งนะคะ แล้วก็การ เปลี่ยนสีตัวอักษรนะคะ เราก็เลือก สีที่เราต้องการค่ะ สีไหนก็ได้นะคะ ที่อ่านง่ายนะคะ ค่ะ เราก็เสร็จแล้วนะคะ ในการทำ Publisher นะคะ แล้วเราก็เซฟเข้าไปที่แฟ้มค่ะ บันทึกเป็น เราเลือกโฟลเดอร์ที่เราจะเซฟค่ะ วันนี้เราเซฟใน Document นะคะ เรากดบันทึกค่ะ แค่นี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ ในการทำใบปลิวใน Publisher นะคะ ขอบคุณค่ะ